สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกมแคสจะมา cast เกม Five Nights at Freddy's Fan Game Security Breach Horror Attraction ครับผมนะ เนื่องจากการมาของเกมภาคนี้ใกล้เข้ามาถึงเต็มที่แล้วผมนะ ผมเลยจะหาแฟนเกมเพื่อมาซ้อมมือการเจอไก่พวกหุ่นตัวใหม่พวกนี้ครับผมนะ ก็เลยเจอเกมนี้ก็เลยว่าจะมาลองดูครับผมนะ แต่ถามผมก็ไม่รู้นะว่าเกมหลักตัวจริงมันจะมาตอนไหนเพราะเขาไม่ได้บอกก็รออยู่เหมือนกัน <laughs> เล่นแฟนเกมไปก่อน โอเคครับผมนะ ก็มันมี tutorial อยู่มุมขวาล่างด้วยก็ลองดูสักหน่อยไหม จะได้ไม่มึน <laughs> เออ มันบอกใช่ไหมว่าเจออะไรบ้าง โอเค เฟรดดี้ ชิกา ล็อกซานเน่ แล้วก็มอนกอมารี่อ่ะ โอเค งั้นก็รับมือไงบ้างแล้วภาพนี่คือภาพมันอ่ะโห แอบหลอนนะเนี่ย <laughs> ภาพ preview holy shit โอเคเฟรดดี้ ถ้าเฟรดดี้ชาร์จ run out เขาจะโจมตีคุณ เพื่อชาร์จเฟรดดี้คุณต้องไป hold down wind up เฟรดดี้ก็คือกล่องเสียงพูดง่ายๆ <laughs> ไงคล้ายๆกับอ่าพระเพทเออ ชิกา ถ้าเกิดว่าชิกาหายไปจากกล้องก็ปิดประตู ถ้าเกิดว่าเธอเข้ามาใกล้คุณมากเท่าไหร่ เธอก็จะหายจากกล้องไปไวมากขึ้นเท่านั้น คือตอนชิกาหายไปจากทุกกล้องเลยใช่ไหม ต้องปิดประตูประตูไหนยังไม่บอกมีประตูเดียวไงสงสัย <laughs> ตอนที่ได้ยินเสียงเคาะประตู นั่นก็คือเธอไปแล้ว อืม และจะไปอยู่ที่กล้องหก อืม โอเค ก็คือพอรู้ว่าหายไปปุ๊บปิดประตูรอเสียงเคาะเปิดทันที โอเคผมขอบคุณที่บอกด้วยนะระยะเวลาปิดประตู น้อยเกมจะบอก บางทีปิดไปไม่รู้ว่ามันจะมาตอนไหน <laughs> ต่อไปล็อกซานเน่ ตอนที่ล็อกซานเน่หายไปจากกล้องห้าปิดประตูให้ไวเลย เพราะว่าเธอพร้อมที่จะวิ่งมาหาคุณแล้ว หายจากกล้องห้าโอเค ประตูเขาบอกว่าปิดประตูอย่างเดียวแปลว่าประตูมีแค่บานเดียวผมว่า ตอนที่คุณได้ยินเสียงเคาะประตูแปลว่าเขาไปแล้วที่กล้องห้าโอเค สองตัวนี้ปิดแล้วมีเสียงเคาะมอนเกอร์มารี ถ้ามอนเกอร์มารีมาใกล้กล้องคุณ อืมเขาต้องถูกช็อต โอ้ ถ้าเกิดว่ามอนกามารีไปอยู่ไกลๆจากกล้อง เขาจะไม่สามารถโดนช็อตได้ ก็คือ อ๋อ คือต้องให้มันโผล่หน้ามาติดกล้องแล้วค่อยช็อตมันอะไรมันจะมีปุ่มช็อต โอเค เฟรดดี้ปั่นกล่องเพลง พูดง่ายๆ ชิกะ ถ้าหาย ถ้าหาไม่เจอ ปิดประตู ล็อกซานเน่ มันจะอยู่แค่กล้องห้า ถ้าหายปิดประตู มอนกามารี ถ้าอยู่ใกล้กล้องช็อตมัน แค่นั้นนะ <laughs> โอเค มาลองดูกัน หลักๆที่ต้องดูคือกล้องอะอะไรกดแซบเพื่อ skip มินิเกมไม่ต้องก็ได้มั้งลองดูในเรื่องอ่า มันเกิดอะไรขึ้นที่นี่กันแน่เนี่ย ไปรู้เลย อ่ะกดอะไรอ่ะนี่เหรอโอเค ทำไมพวกหุ่นพวกนี้ถึงกลับมามีชีวิตได้โอ้ยในสัญญางานไม่ได้บอกไว้เลยนี่หว่า <laughs> ต้องมาเจอแบบนี้ฟักเอ้ยอะไรประมาณนี้ <laughs> แล้วก็เดินใช่ไหม เยอะ ทำไมภาพมันสั่นๆเราอยู่ตรงไหนเนี่ยคือเราเป็นตัวแปดบิตครับผมนะไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหนเดี๋ยวผมอาจจะเอานี้ขึ้นไปข้างบนเดี๋ยวเห็นก็จะชัดโอเค ต้องเดินไปตาม map ปะเราอยู่ที่ส่วนไหนของ map ก็ไม่ได้บอกด้วยนะคือมี map อยู่มุม มุมซ้ายแต่ไม่ได้บอกว่าตัวอยู่ตรงไหนเดินไปเรื่อยอะติด อะ ฉันน่ะกลัวไอ้เรื่องพวกนี้มากเลยตั้งแต่เด็กๆนะเนี่ยแล้วทีนี้มันก็ต้องการจะจับฉันด้วย อันตรายจริงอะไรจริงโอเคแล้วต้องทำไงอ่ะ แต่ภาพมันจะสั่นอีกนานไหมเนี่ย <laughs> แป๊บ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 อยู่ได้เออ เราอยู่ถ้าเกิดว่ามันตันก็แปลว่าเราอยู่ข้างล่างนี่ปะ แล้วเดี๋ยวเราจะค่อยๆเดินขึ้นนะ ก็ต้องไปทางไหนอ่ะ ภาพมันก็มืดมืดมองไม่ค่อยจะเห็น มันมีแค่นี่เดี๋ยวเราอาจจะอยู่ข้างบนนี้ก็ได้นะ ไอ้ข้างบนสุด แล้วต้องไปไหนต่อ ก็ต้องเข้าประตูตรงนี้มันตรงนี้มีประตูอยู่ไม่ใช่ เข้าดิ เข้าไงวะ เอ่อไปไหนต่อ มันเข้าไม่ได้อะมันตันแล้วกูต้องไปไหนอะเอ้าเอ้ากูงง เอ่อ skip เลยแล้วกันกด Z <laughs> ทำไม่เป็นไงโอเคเราช่างหัวแปดบิตเรามาเล่นเกมกันดีกว่า <laughs> นะมา เปิดกล้อง โอเค ข้างบนนั้นมีแบตด้วยอ๋อนั่นคือจำนวนครั้งเนี่ยเดี๋ยวให้ดูครับผมนะเนี่ยมันจะมีหลอดตรงนี้ถ้าเราเปิดกล้องมันจะลดลงครับผมนะแปลว่าเรามีเวลาจำกัดในการดู อ๋อเฟรดดี้อยู่ตรงนี้เองเหรอมันอยู่ติดกับกรูเลยว่ะ <laughs> โคตรหลอนนะต้องคอยชาร์จแต่ไม่เป็นไรก็ชาร์จง่ายดีถ้ามันอยู่ใกล้แบบนี้โอเค เดี๋ยวมาหาผมนะกล้องห้าจะมีตัวนึงเราต้องคอยดูยังอยู่ว่ามองไม่เห็น เห็นเห็นเล็บมันอยู่เห็นเล็บมันอยู่ คอยปั่นเฟรดดี้เอาไว้โอเค เฟรดดี้ไม่น่าจะโดนหลอกได้ง่ายเพราะว่าเราคอยดูได้เรื่อย จะเห็นเล็บมันอยู่โอเคชิกะหายป่ะชิกะยังอยู่นั่นคือชิกะโอเค แล้วก็อ่าช็อกไอ้นี่ใกล้จะมาแล้วนั่นไงไอ้ตัวจระเข้ถ้ามันมาใกล้กล้องค่อยช็อตแต่ว่าตอนนี้ช็อตไม่ได้เพราะมันยังไม่ใกล้พอ โอเคยังไม่ใกล้พอกล้องห้ายังอยู่ โอเคโอเคโอเค ยังไม่ใกล้พอยังไม่ช็อตอืมโอเคโอเค จำได้จำได้ ไอตัวนี้แหละไอจระเข้เนี่ยโอเคชิกาหายเห็นแล้วอยู่ cam ห้ามันยังไม่ใกล้พอมันยังไม่ใกล้พอ รู้สึกว่าหน้าไม่ต้องติดแบบว่าติดกล้องเลยป่ะ มันอยู่แค่ไม่ไม่มันอยู่ cam cam ไหนวะเออเอออะไร ดีเสียงแต่ว่ามันยังไม่ใกล้พอขอใกล้กว่านี้ได้ไหม มันจะใกล้กว่านี้ได้อีกป่ะ ไอ cam หนึ่งเนี่ยอย่างโอ้ชิกะจะมาแล้วผมนะแต่ว่ามันต้องหายป่ะเออ ล็อกซานเน่ โดนครับผมนะ jump scare ไวมากนะพอมาปูตาย <laughs> โอเค ไม่ไรหน่อยแหละ <laughs> เมื่อกี้เป็นตัวจากกล้องห้าครับผมนะ อืมมันไวนะผมว่าผมก็ดูโอ้โหมันมีหลายตัวที่ต้องดูแบบว่ารับมือไม่ทันนะ และคือแบบใช้คีย์ลัดอะไรได้ไหม ไม่ได้ด้วยต้องใช้เมาส์กดอย่างเดียว กว่าจะเปิดใช้เมาส์เลื่อนกดปิดกล้องอะไรเสียเวลาเสียเวลา เฟรดดี้ก็เสียว <laughs> มันไม่ได้มีตัวเยอะนะแต่แลดูยากเหมือนกันเนี่ยทำเล่นไป ไอการที่เวลาดูกล้องมีจำกัดนี่เพื่ออะไรเนี่ย <laughs> แซด ทำไมต้องจำกัดเวลาดูกล้องทุกคนอยากจะดูให้มันเยอะๆอะไรอย่างนี้ ชิกาน่าจะเป็นหนึ่งในตัวที่ผมจะเข้าใจได้ยากที่สุด เพราะว่าต้องเช็คทุกกล้องเพื่อหามันไงให้แน่ใจ ถ้าปิดประตูอ่ะ น่าจะเปลือง energy โอเค แต่น่าจะปิดบ่อยก็ไม่ค่อยได้ หลักๆกล้องห้าจะดูค่อนข้างจะโอเคแหละถ้าเกิดว่าสังเกตแค่ตรงนี้แต่ว่าอืม เขาบอกว่าชิกาถ้าเกิดว่าใกล้กล้องมากขึ้นก็จะหายเร็วขึ้นอะไรแบบนี้ป่ะ หมายความยังไงวะตูจำผิดวะเนี่ยมันจะมีตัวหนึ่งที่อยู่ใกล้กล้องก็จะหายเร็วขึ้นชิกาหรือว่าไอตัวกล้องห้า โอเคช็อตได้ยังตรงนี้ลองดูไหม ไม่ได้ไม่ได้ยังไม่ใกล้พอโอเค เช็คกล้องห้าอีกรอบ ยังไม่มาชิกะ ชิกะยังอยู่ป่ะกล้องห้านี่ ยังไม่มาชิกะชิกะ มามั้งเนี่ยปิดก่อน ไม่เสียง ไม่กล้าเปิดไว้อุ้ยนั่นไง โอเคมีคนโดนไปแล้วหนึ่งคนนะผมนะในไปชิกะเฮ้ยช็อตได้ช็อตช็อตได้เมื่อกี้ช็อตได้ช็อตช็อตโอเค เปิดชิกะหายยัง ชิกะหายแล้วปิด ชิกะมาแล้วใช่ไหม นี่ไง โอเค wave หนึ่งเคลียร์ผมเนี่ย <laughs> เรียบร้อย เสียงอะไรวะไม่ต้องทำเสียงขู่ตูตูรู้ว่าเองได้แค่บ่นไปเรื่อยๆ โอเค ชิกะนี่มันจะมามันต้องมาที่ช่องแอร์ทุกครั้งไหมถ้ามันต้องมา cam สองทุกครั้งก่อนหลอกผมจะง่ายมากเนี่ย เราก็ไม่ต้องคอยดูมันขนาดนั้น แต่ถ้าบางทีมันแบบหายทุกกล้องได้เลยจากจุดสตาร์ทนี่ก็จะยากนิดนึงแต่เท่าที่ดูไม่นะมันก็ค่อยๆเดินมาปะ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงก็ไม่จำเป็นต้องดูทุกกล้องก็ได้ดูแค่กล้องสองถ้ามันจะเดินมาแบบเดิมตลอด ประเด็นคือไม่แน่ใจ มาดิเฮ้ย come on come on ไม่ยอมมา เดี๋ยวเข้าไปดูอีกทีครับ ไปยัง มาแล้วปิด เรียบร้อย เปิด ดูตัวนี้มาใกล้ยังใกล้แล้วช็อตสวยชิกาล่ะชิกากำลังมาโอเค ใช่ชิกาผมว่ามันน่าจะเดินมาจนกระทั่งอยู่ทางซ้ายมือของเราแล้วค่อยหลอก เนี่ยมันมาถึงตรงนี้แล้ว อืม มาดิ มาดิ อยู่ใกล้แล้วก็มาดิ come on come on มาแล้วโอเคปิดปึ๊บ ไปยัง นาน โอเค ดังแก๊งนิดนึงโอเคกลับไปเช็คที่กล้องห้า ยังนอนอยู่ตัวนี้ไม่มาโอเค wave สองเคลียร์ ฮู้ Energy ไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้นนะถือว่ายังพอไหว เริ่มมาอีกรอบชิกา confirm ว่าจะมากล้องสองก่อนถ้างั้นก็ผมก็ไม่จำเป็นต้องเช็คมันมาก ต้องระวังล็อกซานนี่ไอ้กล้องห้านี่มันไวรอบที่แล้วผมโดนเพราะความไวของมัน จะมาไวอีกไหม พี่กลับต้องเช็คมาอีกนานกว่าจะจะมาแต่ล็อกซานนี่จะไวโอเคมาแล้วปิดปุ๊บแล้วก็ไปนี่ ระหว่างที่รอมันไปก็ wire up เฟรดดี้นิดนึง เรียบร้อยเปิดนี่ เช็คช็อตเสียงอะไรช็อตแม่ม <laughs> ชิกะยังไม่มาเลยชิกะจะมาช้าสุดครับผมเนี่ย wave สามเคลียร์ <laughs> เสียงอะไรวะ ไม่น่าจะพลาดนะเราศึกษามาดีสักขนาดนี้โอ้มาใกล้กล้องแล้ว อืม ชอบมาเลยเกมที่มี tutorial มันทำให้ผมแบบว่าเออรู้วิธีรับมืออะไร ก็คุมกันได้สบายล็อกซันเน่ไม่มาชิกาหายปิดปุ๊บ รอที่ปิดก็มา wire up เฟรดดี้ เฟรดดี้บอกกูไม่ได้ออกเลยเซ็ง <laughs> เองรับมือง่ายอย่างนี้อย่าหวังจะได้ออก <laughs> โอเคล็อกซันเน่กำลังจะมาแต่ว่าน่าจะอีกสักพัก ตีสามแล้วผมนะ Energy ยัง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าโอเค นี่มันจะเดินมาแล้วล็อกซันเน่ใกล้มายัง ล็อกซันเน่นี่เสี่ยวมากเลยเพราะว่ามันเร็วไง รอบที่แล้วผมโดนมันเร็ว ล็อกซันเน่มา เรียบร้อยหืมกระแทกแรงชิกานี่กระแทกไม่แรงเท่าไหร่ล็อกซันเน่มันแรงหนึ่งช็อตเรียบร้อยช็อตช็อตช็อตอุ้ยเกือบเกือบเกือบหล่นอย่าหล่นสิวะ ชิกานี่มาช้าอยู่แล้วโอเคกลับมาดูล็อกซันเน่ต่อ ตีสามครับผมนะ พลังงาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อุ้ยชิล ถ้าตีห้าพลังงานยังเยอะอยู่ปิดปิดตลอดชีวิตเลยยังได้ปิดตลอดชีวิตเลยเหรอไม่ก็เอาเท่าที่มี ไหวนะบอกว่าไม่ได้ขนาดนั้นแล้ว อืม จะมาแล้ว เฟรดดี้บอกไม่ได้ออกแน่ๆ เอออยู่ใกล้มือดีมากเลยนะ เอาจริงมันง่ายขึ้นมากเลยนะ การที่เฟรดดี้มาอยู่ข้างๆเราไม่ได้อยู่ในกล้องเนี่ย ไม่ต้องเปิดกล้องให้เสียเวลา หันมาก็หมุนแม่งได้เลยอะไรอย่างนี้ โอเค ล็อกตัดเอ้ย โอ้ ลืมดูชิกาอามันมาช้าเกินแล้วบางทีผมลืม โอ้ยไม่น่าประมาทเลยแม่งเอ้ย ลืมเช็คชิกะครับผมนะ คือมันมาจังหวะช้ากว่าชาวบ้านเขาไงปกติล็อกซานเน่กับไอตัวที่เราต้องช็อตมันมาพร้อมกัน เลยลืมชิกะไปเลยอ้ายดูแม่งประมาทไป เช็คอีกที Closer she is to you sooner she will disappear from all camera คือถ้าเกิดยิ่งใกล้ยิ่งจะหายไปจากทุกกล้องได้ หรือเมื่อกี้มันมากล้องสองไหมผมว่ามันก็เร็วอยู่นะ คือผม นิ่งนอนใจเพราะว่ามันยังอยู่กล้องนู้นอย่างเงี้ย มันยังไม่มากล้องสอง หรือว่ามันหายจากทุกกล้องได้จริงๆ โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องมาอยู่กล้องสอง คือผมคิดอย่างนั้นไงเลยไม่ได้เช็คมากเท่าไหร่ อ่า ใช่ชิกะคือคนที่ยิ่งใกล้ยิ่งหายไปได้ ก็แปลว่ามันก็หายจากตรงนู้นได้เลยดิ ไม่ได้บอกว่าต้องหายแค่กล้องสองอย่างเดียวอะ เอ้ยพลาด นิดเดียวเอง แต่ว่าหนุกใช้ได้นะระบบ แต่มินิเกมตอนแรกนี่ต้องปรับปรุงไม่รู้ต้องทำอะไร หรือมันไม่มีอะไรให้ทำอยู่แล้ว มันแค่เราเดินเล่น ไม่น่า มันน่าจะมีอะไรแหละผมแค่ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ทำยังไง แต่เฟรดดี้อย่าหวังว่าจะได้ออกผมเนี่ย <laughs> ล็อกเรื่อยๆ ลองดูอีกที รอบนี้ต้องไม่ประมาทชิกะ ต้องเช็คสามตัวทุกครั้งที่มา ผมมัวแต่เช็คสองตัวมัวแต่เน้นสองตัวนี้ไงชิกะมันมันช้า แต่ถ้านิ่งนอนใจก็คือตาย โถ่เมื่อกี้มาดีมากเลย แล้วเวลาเกมนี้ก็ใช่ว่าจะผ่านไปไว กว่าจะถึงตีสามเมื่อกี้ใช้เวลาอย่างนาน รู้สึกว่านานนาน ไงเกเตอร์อาริเกเตอร์ แต่โมเดลของเกมนี้อะไรก็สวยนะ ตัวเฟรดดี้นี่อย่างหลอน เดี๋ยวถ้าผมผ่านไวก็เดี๋ยวจะลองดู อ่าวิธีการหลอก jump scare ของทุกตัวในนี้ด้วยก็แล้วกันไหนก็มาแล้ว มันก็มีแค่สี่ตัวเดี๋ยวดูให้ครบ ลองดูว่าแต่ตัวจะเป็นยังไงบ้างผมเนี่ย เท่าที่โดนส่วนใหญ่แปลว่าผมก็ดูชิกาแล้วก็ล็อกซานเน่ไปแล้วนี่ มันก็เหลือแค่ตัวช็อตไฟฟ้ากับเฟรดดี้เออ ถ้าผมผ่านเลยเดี๋ยวค่อยไปนั่งดู จะผ่านไหมก็อีกเรื่องหนึ่งพวกนี้มันเร็วชิบเป่ง ชิกาหาย ชิกาหาย อยู่นี่ ล็อกซานเน่จะมายังมาที่ล็อกซานเน่ล็อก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  น่าจะมามั้งผมปิดไว้ก่อนเลยกัน น่าเป็นจังหวะที่มันน่าจะมาได้แล้ว ละมั้งยังอีกเหรอ ก่อนเดเมจเปลืองไฟมันไปแล้วอืม มันมาพร้อมชิกาเลยเว้ยอันตรายมาก ไปแล้ว เปิดปุ๊บชิกะมาต่อ ช็อต ชิกะ มาแล้ว โอเคฮึบ อืม รีบไปเปิดเลยเพราะว่าพลังงานเสียไปเยอะมากรอบนี้ เผลอปิดก่อนจังหวะ โอเค เวยเด้ยเสียพลังงานไปเยอะมากรอบแรก มัวแต่ลน ไก่ล็อกซานเหนียงล็อกซานเน่ เอาแน่เอานอนไม่ได้มันจะมาตอนไหนบางทีก็มาไวบางทีมันก็ใช้เวลาตอนที่มันมาอยู่ตรงหน้ากล้อง บางทีมันก็ไม่ไม่รีบมา <laughs> แสดรีบมาก็จะดีนะ อืม ยืนนิ่งยืนนิ่งแล้วเราจะมาก็มา มันจะมายืนก่อนก่อนที่มันจะมา ชิกาอยู่ตรงนี้ มันน่าจะใช้เวลาอีกแป๊บหนึ่งกว่ามันจะมา วายอัพทีหนึ่งหมุนมาอีกทีหนึ่งดูเช็คกล้องน่าจะใกล้มาแล้วจังหวะนี้ มาสิมาสิโอเคคือปิด ชิกาไปถึงไหนแล้วอยู่ตรงนี้โอเคช็อตยังไม่มา เรียบร้อยเปิดอย่างไวพลังงานจะหมดเอามันมาแล้วช็อตชิกายังอยู่กองสามกองสามเช็คเอาไว้ ล็อกซานเน่ตอนนี้ มันน่าจะนิ่งอยู่บ้างเยอะๆโอเค ล็อกซานเน่ไม่มาช็อตเพิ่งช็อตไปชิกะกำลังจะมาเตรียมพร้อม จึ๊บจึ๊บยังอยู่รอแป๊บหนึ่งโอเคหายไปแล้วปิดแล้วก็ไปไวไวอาเฟดี้เอาให้เต็มเลยก็ได้มั้ง เรียบร้อยกลับมา เรียบร้อยเปิด โอ้ยรอบนี้พลังงานเปลืองมากผมนะเหลือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตีสองเอง รอบที่แล้วตีสาม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำได้ดีรอบนี้เหลือ หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ไม่ดีจริงๆมันก็พอๆกันมั้ง <laughs> เตรียมตัวล็อกซานเน่ล็อกซานเน่นี่ มันก็เป็นหนึ่งในตัวที่เดาเวลาได้ค่อนข้างง่ายสุดถ้าเทียบโคชิกาหรือว่าตัวช็อต ถ้ามันใกล้มาก็จะพอเดาได้แล้วมันใกล้แล้ว Come on ชิกาหายไปแล้วเตรียมตัวตัวช็อตยังไม่มาลอยนี่ก่อนทึบโอเคไปแล้วเออปิด ช้านะเมื่อกี้เกือบโดน โอเคฮึบเปิดเช็คตัวช็อต อืม ออกเสียงทำไมล่ะชิกะยังอยู่โอเค ฮู้ รอบนี้ผมจะไม่ประมาทชิกาผมเนี่ย หายปุ๊บต้องรีบเช็คให้ไว นะตอนนี้ยังโอเค ล็อกซานเน่ยังไม่โผล่ ต้องห้ามเผลอชิกะ มาตรงนี้แล้ว ตัวไม่มาชิกาเตรียมพร้อม รอชิกาเลย ผมปั่นเฟรดดี้ได้ดีไม่ต้องเช็คมากเท่าไหร่ อืมโอเคปิดปุ๊บ ไปปั่นต่อ เต็มเปิดทึบ เช็คล็อกซันเน่ โอเคตัวช็อตจะไม่มาล็อกซันเน่เพิ่งอยู่ตรงนี้ ล็อกซันเน่มาตรงนี้แล้ว น่าจะมีเวลาพอไป wind up นิดนึง โอเคแล้วก็กลับมาดูล็อกซันเน่ต่อชิกะเพิ่งจะไปไม่ต้องเช็คชิกะก็ได้แต่ว่าพอจัดการล็อกซันเน่เสร็จแล้วค่อยไปเช็คชิกะ หายไปแล้วปิดนี่เปิด wind up เฟรดดี้ โอเคครับเปิดนี่แล้วก็ช็อตเลยมันน่าจะมาช็อตพอดีจังหวะมันค่อนข้างพอดีเพราะไอ้สองตัวนี้มันมาเป็นระบบ รับมือพร้อมกันนี่ค่อนข้างจะได้พร้อมกัน <laughs> ประเด็นคือชิกาที่เดาทางยากสุดว่ามันจะมาตอนไหน คอยเช็คเอาไว้ ล็อกซานเน่ไม่มา มา cam สามชิกะ เนี่ยไม่แน่ตอนนี้อาจจะหายตั้งแต่ cam สามต้องระวัง ล็อกซานเน่ยังไม่มาชิกะยังอยู่นี่ เอ๊ะ มา cam สองเออมันมายังมันยังมาตามจังหวะอยู่โอเค จะมาแล้วเดี๋ยวปั่นนี่ก่อนฮึบ กลับมานี่ไปยัง มาเร็วขึ้นนี่หว่าก็ว่าอยู่ ชิกามาเร็วขึ้นมากเลยเมื่อกี้คือตอนแรกมาอย่างช้ามันเพิ่ม speed ทำให้ผมหลง เปิดนี่ล็อกซานเน่ยังอยู่ห้านี่ยังอยู่ เตรียมรับมือเลยเสียงใครบ่นวะ โอเคฮึบปิดนี่ ปั่นนี่ ตัวช็อตน่าจะมาแล้วผมรีบไปรับมือตัวช็อตกัน ยับ โอเค ปั่นเฟรดดี้ให้เต็ม แดงแล้วเมื่อกี้ใช้เวลารับมือสวยตีสี่สามแปดเปอร์เซ็นต์ ฮู้ ยาวๆเลยมันน่าจะยังไม่มาฮึบโอเค ยับ ชิกะไวนะเนี่ยชิกะอยู่ก็เร่ง speed มาแบบงงมากอะตอนแรกคุณเธอไม่ไวอย่างนี้ ผมแพ้ครั้งที่แล้วเพราะผมประมาทความไวชิกะที่มันไวขึ้น เฟรดดี้เองก็ไวขึ้นมาเนี่ย <laughs> รู้สึกเกรดมันเริ่มจะมาไวขึ้นเรื่อยๆเลยนะ มันลดไวไปปะวะ คลิป ชิกะมาไวขึ้นเห็นได้ชัดครับผมเนี่ย ล็อกซานเน่ก็มาเหรอ โอเคโอ้ มานี่แหละล็อกซานเน่ก็จะมา เยอะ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 เออ หมดอือหือเวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยเกือบไม่ทันเฟรดดี้ผมปิดรอเลยไม่เป็นไร รอบนี้มันมาอยู่ตรงนั้นพร้อมกันสองตัวปิดยาวๆก็ได้โอเคนะล็อกซานเน่ โอเคนั่นคือชิกะ เปิดมามาหรือยังมาแล้วช็อตโอเคได้หมดโอ้โหโอเค เมื่อกี้อยู่ๆแม่งจังหวะก็มาพร้อมกันน่ะโคตรเกือบอะโอ้ ยากเลยนะจังหวะเมื่อกี้ แต่ดีนะผมกะถูก เมื่อกี้คือต้องใช้ energy เยอะๆเลยผมนะแล้วปิดแม่งยาวๆชิกะจะมาเร็วเยอะอะไรอ่ะวันนี้มาอะไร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 คืออะไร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 ทำอะไรทำอะไรเดี๋ยวเดี๋ยว มันจะมาป่วนประสาทแล้วป่ะโอ้โหอะไรอ่ะคืออะไรวะเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น what อ๋อพอเป็นตีห้าแล้วมันจะหลอนแน่เลยไม่ไม่ทุกอย่างยังเหมือนเดิมทุกอย่างยังเหมือนเดิมแค่ตีห้าแล้วมันจะหลอนแล้วขึ้นโอ้โหแล้วเวลาก็โอ้โหแล้วมันก็ปั่นโอ้มันมีระบบแบบนี้ด้วยวะเค ฮึบเฟรดดี้ก็จะปั่นไวขึ้นโอ้ย แล้วตัวอื่นนะตูต้องระวังต่อไหม เว้ยเอ้ยใช่มันต้องปั่นไวขึ้นมาผมนะแล้วตัวอื่นก็รู้สึกจะเริ่มมาแล้วดิชิกาเริ่มมาแล้วล็อกซันเน่มายังล็อกซันเน่ก็จะมาแล้วตัวนี้ก็จะมาไวขึ้นโอ้ยแม่งเร่งแม่งเร่งความเร็วเร่งความเร็วเออชิกามาเออเมื่อกี้เดี๋ยวจะช็อตช็อต what the fuck มันมีบอสใหญ่อย่างนั้นด้วยเหรอวะโอ้โห ตอนตีห้าทุกอย่างมันจะ เบลอไปหมดครับผมนะมันมีระบบอะไรแบบนี้ด้วยเหรอ โอเคครับผมนะ ถ้างั้นไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะผมนะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมมีโอกาสจะกลับมาพิชิตก็แล้วกันนะผมนะแต่เกมน่าสนใจมาผมไม่รู้ว่าตีห้ามันจะมีอะไรแบบนั้นด้วยเวรกรรมเอ้ยแต่ก่อนที่เราจะไปเราไปดู jump scare ของอีกสองตัวที่เราไม่ดูหน่อยแม่ เมื่อกี้จระเข้แบบเมื่อกี้ตัวจระเข้หรือตัวอะไรมันแดงมากผมดูไม่ค่อยออกแต่แบบโห last boss มันคนละทึกอะ ตอนตีห้านี่แม่งแบบสั่นมาเลยเคโคตรน่ากลัว <laughs> นะ โอเคถ้างั้นเราก็ ก่อนอื่นเลยลองปล่อยเฟรดดี้แล้วกันมาจะมาก็มา ปล่อยเฟรดดี้มาเฟรดดี้กับตัวช็อต ผมไม่แน่ใจว่าเป็นตัวจอเคป่ะเดี๋ยวผมจะให้มันมาหลอกผมอีกทีก็แล้วกัน เพื่อความชัวร์ แต่เมื่อกี้แบบระทึกเลยนะพอเป็นตีห้าแล้วแบบโอ้โหฉากสีแดงหมด ความระทึกเพิ่มขึ้นหลายร้อยเท่าโอเค มา มาเด้ มันจ้องหน้าเลยเก่งจริงก็ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาเด้เก่งจริงก็ลุกขึ้นมา นั่นคือเฟรดดี้ผมนะแกลมล็อก <laughs> เอาเรื่อง อ่ะต่อไปก็ไอเค <laughs> หนุกอยู่นะเกมนี้เออเสียดายอย่างหนึ่งมันนานเกิน <laughs> กว่าจะผ่านตีสี่ตีห้าผมว่ามันใช้เวลานานนาน มันน่าจะทำให้เร็วกว่านี้หน่อยแค่นั้นแหละ <laughs> แต่นอกนั้นระบบโดยรวมอะไรของเกมนี่ผมว่าก็เล่นได้เพลินดีผมเนี่ย มันจะมีฉากจบไหมไม่แน่ใจเหมือนกัน นี่มันตัว demo หรือตัวจริง ไม่แน่ใจเช่นกัน มันมีแบบว่าแค่คืนเดียวจบอะไรแบบนี้เปล่าซึ่งก็จะ make sense ว่าทำไมกลางคืนมันนานเพราะว่ามันมีแค่คืนเดียวจบ รอบนี้คือผมจะ ให้มันมาช็อตสินะก็มา เอาจริงปิดประตูไว้ตลอดเลยก็ได้มั้ง ปิดประตูไว้ตลอดแล้วก็คอยดูแค่ตัวช็อตอะ พลังงานจะเสียไว้ป่ะคือเรามาตายนี่ปิดเลยมันไส้ไม่ต้องกลัว เออเราจะมาดูแค่ช็อตปิดประตูรอเลยเราไม่ต้องสนในพวกที่จะมาจากประตูเราจะดูแค่ช็อต ปิดไว้ตลอดเลยก็ได้น่าจะพออยู่ มาเร็วๆเฮ้ยเดี๋ยวอัน energy ดูหมดก่อน ถ้า energy หมดเป็นไงก็คงจะไม่มีพลังงานไว้ปิดแค่นั้นมั้ง มาดิ เร็วเออน่าจะทันน่าจะทันน่าจะมาได้ทันก่อนที่พลังงานจะหมด <laughs> ผมนี่ปิดยาวเลยผมนี่ โมเดลเกมนี้หุ่นสวยอยู่ อย่างที่บอกไป มายัง ไอเคผมเนี่ย แว่นตานี่ยังสวย มาแล้ว มาแล้ว <laughs> จะมาก็มาดูจ้องหน้าเฟรดดี้อยู่ ดูไม่ดูเองด้วยจ้องหน้าเฟรดดี้ เออ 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 นั่นคือไอเคผมนะ หน้าสั่น <laughs> โอเค นั่นคือการลองเล่นเกม Security Breach Horror Attraction ก็เป็นแฟนเกมที่สนุกใช้ได้ผมนะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ ใครแชร์แล้วก็เมนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสำหรับผลงานผมนะ ถ้าเกิดใครอยากดูผมเล่นพวกแฟนเกม Freddy อีกก็กดไลค์กันเยอะผมนะให้ผมเล่นแฟนเกมอะไรก็ทิ้งกดคอมเมนต์ด้านล่างได้สำหรับนี้ก็ขอไปก่อน Goodbye good night.